เราจะเอาไปตำในครกนะครับ ก็จะใส่กะปิเล็กน้อยกับ นี่ครับเกลือนิดหน่อยนะครับผม หน่อโจดที่เราต้มไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย เห็ดนะครับ เห็ดเข็มนะครับใส่ตามด้วยน้ำปลานะครับ นิดหน่อยโอเคครับผมรสชาติได้ละ ล้างทำความสะอาดใส่เรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่ไข่มดแดงไปเลยนะครับ นี่ครับผมมีแต่ไข่นะครับนี้ ยังไม่ต้องคนนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้ครับ ให้มันสุกก่อนเดี๋ยวไข่มันจะเละนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผม เสร็จเรียบร้อยครับนี่ เออเพื่อนๆแซ่บๆแซ่บๆครับ เมนูเย็นนี้ ครับลองชิมรสชาติอีกทีนะครับ มาครับมาชิมแซ่บๆด้วยกันนะครับมา อืม สุดยอดครับรสชาติอร่อย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับโอสายลุยนะครับ ผม วันนี้จะมาทำเมนูนะครับ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน ใส่หน่อโจดแล้วก็ใส่เห็ดเข็มนะครับผม ส่วนประกอบของเราก็จะมีนี่ครับ หน่อโจดนะครับผม หน่อโจดหรือหน่อเพกนะครับ ก็คือต้มสุกแล้วนะครับ แล้วก็ไข่มดแดงครับนี่ แล้วก็ นี่ครับผักหวานนะครับ แล้วก็หัว เห็ดเข็มนะครับ แล้วก็นี่ครับพริกแกงที่เราจะตำนะครับ ก็จะมีหัวหอมนะครับ ผมแล้วก็พริกนะครับตะไคร้ กระเทียมนิดหน่อยนะครับ ผม เดี๋ยวเราจะเอาไปตำในครกนะครับ ก็จะใส่กะปิเล็กน้อยกับ นี่ครับเกลือนิดหน่อยนะครับ ผม เครื่องปรุงก็จะมีรสดีนะครับ ผงชูรสนะครับ บางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ แล้วก็น้ำปลา นี่ครับ น้ำปลาร้านะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ตำเครื่องแกงกันเลยนะครับ เมนูง่ายๆครับ วันนี้ สุดแซ่บแต่จะแพงหน่อยนะครับ นี่ครับโอเคครับ เราจะตำพริกกับกระเทียมก่อนนะครับ ผม ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ เราจะตำพริก กับตะไคร้ก่อนนะครับผม แล้วเราก็จะมาใส่กระเทียมครับ นี่ครับ ก็จะตำให้ละเอียดนิดนึงครับอันนี้ แล้วก็จะมาใส่หัวหอมนะครับ ส่วนหัวหอมนี่เราจะไม่ตำละเอียดนะครับโขกๆแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็กะปินะครับ ประมาณสักครึ่งช้อนประมาณนี้ครับ โอเคครับผมตำเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้ง น้ำในหม้อให้เดือดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา เครื่องแกงตัวนี้ไปใส่ก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับพริกแกงที่เราโขลกไว้นะครับใส่ลงไปเลย อืม อืมคนๆเลยครับ เราก็จะมาตักฟองออกนิดนึงนะครับผม โอเคครับแล้วก็นี่ครับผม หน่อโจดที่เราต้มไว้นะครับใส่ลงไปเลย เห็ดนะครับ เห็ดเข็มนะครับใส่ลงไป โอเคครับเดี๋ยวเราจะให้เห็ดเข็มสุกสักหน่อยก่อนนะครับเพราะว่าไข่มดแดงมันสุกง่ายกับผักหวานสุกง่ายนะครับ ก็ เราจะใส่ ผักหวานทีหลังกับไข่มดแดงทีหลังนะครับก็ ช่วงนี้ก็เราใส่หน่อโจดกับ เห็ดลงไปแล้วปรุงเครื่องได้เลยนะครับผมมาปรุงเครื่องกันเลยครับ เดี๋ยวใส่ชุดนั้นทีหลังนะครับผม ผงชูรสครับใส่ลงไป ตามด้วยรสดีนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับนิดหน่อย ชิมรสชาติเอานะครับ อืม โอเคครับผมรสชาติได้แล้ว นี่ครับผมผักหวานครับใส่ลงไปเลย อันนี้ผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเด็ดกิ่งแก่ออกเรียบร้อยนะครับผมเหลือแต่กิ่งอ่อนๆนะครับ ล้างทำความสะอาดใส่เรียบร้อยนะครับ เราต้องทำความสะอาดก่อนทุกครั้งนะครับผม โอเคนะครับได้ที่แล้วนะครับผม เราก็ใส่ไข่มดแดงไปเลยนะครับนี่ครับผมมีแต่ไข่นะครับนี้ มีแต่ไข่นะครับ ก็ ยังไม่ต้องคนนะครับทิ้งไว้อย่างนี้ครับให้มันสุกก่อนเดี๋ยวไข่มันจะเละนะครับ เรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับนี่ โอเคครับ นี่ครับผม ผักหวานหน่อโจด ไข่มดแดงแล้วก็ผักเข็มนะครับ มากินด้วยกันเด้อเพื่อนๆแซ่บๆแซ่บๆครับเมนูเย็นนี้ อาหารเย็นนี้ก็จะแพงหน่อยนะครับผม หน่อโจดก็แพง ผักหวานก็แพงไข่มดแดงก็แพงครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับผมโอเคปิดไฟได้เลยครับ นี่ นี่ครับ สุกเรียบร้อยนะครับผม ดูนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับวันนี้นี่ดูครับโอ้โห น่ากินนะครับเสร็จแล้วก็ชิมรสชาติอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วแต่รสชาติที่เราชอบเลยนะครับผมดูนะครับ สุดยอดน่าอร่อยแซ่บๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานนะครับผม อืม โอเค เรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับตักใส่จานนะครับแล้วลองชิมรสชาติดูนะครับเนี่ย ก็จะมีทั้ง นี่ครับไข่มดแดงนะครับผม ผักหวาน แล้วก็ผักเข็มนะครับ ใส่รวมกันครับลองชิมรสชาติอีกทีนะครับ มาครับมาชิมแซ่บๆด้วยกันนะครับมา อืม สุดยอดครับรสชาติอร่อย แซ่บๆครับ นัวครับผม โอเคครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับผมสำหรับกับข้าวเย็นวันนี้นะครับ ก็จะมีหน่อโจดหน่อโจดก็จะหลายตังหน่อยนะครับผักหวานเหมือนกันไข่มดแดงเหมือนกันนะครับ เราก็จะมาทำกินเองง่ายๆตามสไตล์บ้านๆนะครับผม สุดยอดแซ่บอร่อยนัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆมากินด้วยกันเด้อ กับข้าวของเราในวันนี้แซ่บๆนะครับ นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโดยการกดติดตามช่องโอสายลุยนะครับ กดกระดิ่งกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านหรือเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับเมนูนี้ก็โอกาสหน้าจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมอีกนะครับรอติดตามชมนะครับผมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแซ่บๆกับเมนูง่ายๆแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานใส่หน่อโจดใส่เห็ดเข็มนะครับ แซ่บๆนัวๆครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม